สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพรอุ่ยพาข้าววันนี้มา ทาน ทุเรียนจ้ะทุกคนทุเรียนทุเรียนวันนี้เราจะมาแกะทุเรียนกันจ้าแกะทุเรียนนะคะแกะแล้วก็มีนะคะยังไม่ได้แกะก็มีจ้าวันก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะวันนี้เราทานทุเรียนหมอนทองจ้ะทุกคนจ้าวันนี้ได้ ได้ทุเรียนจ้ะทุกคนนี่ ทุเรียนเดี๋ยวจะมาแกะทุเรียนจ้าแกะทุเรียนอันนี้เขาไอ้นี่มาให้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้แกะนะคะทุกคนจ้านี่จ้าเราจะมาแกะกันเลยแกะทุเรียนจ้านี่ ทุกคน อันนี้เขา เขาปาดมาให้เรียบร้อยหั่นมาให้เรียบร้อยเนาะหั่น อุ้ยกล้องกล้องก็อันนี้ขาวเกินเนาะ เหลืองนะคะทุเรียนเหลืองมากๆแต่ทุกคน เหลืองเหลืองพี่น้อง นี่ เหลือง เหลืองเลยแหละ เดี๋ยวแกะให้หมดเลยนะคะคุณแกะให้หมดเลย เนี่ยจ้ะ เหลืองพอดีกินจ้ะ ดู พอดีกินพี่น้อง พอดีกินเลยดู ทุกคน เหลืองนะทุเรียนเหลือง หอมมาก พี่น้องเอ้ยทุเรียน ทุเรียนหมอนทองจ้าเดี๋ยวแกะให้หมดเลยนะคะ นี่ แกะหมดเลย แกะหมดเลยจ้า มา แซ่บๆกันเลยทุเรียน ทุกคน ทานทุเรียนกันจ้าทุเรียนหมอนทอง นี่แกะเสร็จแล้วจ้า ก็มาแซ่บกันเลยนี่จ้าทุกคน โอ้ย เดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองชิมอันนี้ดิอันใหญ่ ชิมอันใหญ่ก่อนอันใหญ่ คนละลูกนะคะไม่ใช่ลูกเดียวกันนะคะทุกคนนี่ซื้อมาแยกต่างหาก อืม อืม เลิศมากทุกคนหวานเจี๊ยบพี่น้อง ดู ดูนะ ดู อืม อืม แซ่บมาก ดูเนื้อ สุดๆมาจ้ะมาหม่ำด้วยกัน อืม สุดยอด นี่พอดีกิน ภูเล็กแต่ว่าเนื้อเยอะนะคะทุกคน อืม เลิศมาก ชิ้นใหญ่ก่อน แซ่บมากทุกคน นี้เดี๋ยวเรา อันนี้จะแกะ เพื่อนจะเอาขนมปังมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทานกับขนมปังนะคะ ทุเรียนหมอนทองทานกับขนมปัง เราไม่มีข้าวเหนียวเนาะ อ่ะ ข้าว ข้าวเหนียวทุเรียนเนาะ อันนี้เอาขนมปังนะคะทุกคน เดี๋ยว ตอนท้ายเราจะทาน ทุเรียนกับขนมปังจ้ะทุกคน อันนี้เราก็จะกินก่อนนะคะ นี่อันนี้ อืม คน เนื้อแบบว่า ฉ่ำอร่อยจ้ะทุกคน แซ่บๆ อืม หวาน หวานหวาน หวานเจี๊ยบ อืม ดูอันนี้ เม็ดเล็กมาก ทุกคน เม็ดน้อยน้อย อืม ฟินมาก อร่อยฝุดๆ ทุกคน อร่อยฝุดๆจ้ะทุกคน อืม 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 พูดนี้เม็ดเล็กมาก เนื้อเยอะ ทุกคน เลิศอ่ะ อืม ขอโทษขออภัย ร่วง เหลืองมาก เนื้อเหลืองเหลือง บอกเลยฝุดๆ ฟินมาก ทุเรียนหมอนทองช่ำๆ อืม เลิศที่สุด อันนี้ลูกนี้นะ ดูดิ อืม ตัวนี้จะออกมันนะ หวานมัน ตัวไอ ภูเมื่อกี้ที่กินนะ หวาน หวานนำ แต่อันนี้จะออกมัน มันหวาน มันมันหวานหวาน อร่อย เม็ดเล็กมาก เนื้อเยอะ ชอบทั้งสองอย่างนะคะ อันนี้จะออกหวาน หวานนำ อันนี้จะออกมันนำ มันมันหวานหวาน ฟิน บอกเลย พี่น้องจ้า ฟินฟินจ้า ทุเรียนจ้า หมอนทองฉ่ำๆจ้า หมอนทอง อืม อืม เลย อืม เพราะว่าเอา ขนมปังมาด้วยจ้ะทุกคน ขนมปังทาแยมมาด้วย แยมสับปะรด ลองดูนะคะทุกคนนี่ ขนมปังแล้วก็ นี่นะคะทุกคน นี่ทำเหมือนเบอร์เกอร์เลย แซนด์วิชจ้ะทุกคน แซนด์วิชทุเรียนนะคะทุกคนนี่ ใส่แยมไปด้านในนะคะ แยม ทาแยมก่อนแล้วก็ อืม ใส่แยมแล้วก็เอาทุเรียนไว้ด้านบน อืม แซนด์วิชทุเรียน แยมสับปะรดจ้า อืม เลิศเลยดู อร่อยจ้ะทุกคน อร่อยมาก อืม อืม สุดยอด แซนด์วิชทุเรียนด้วย ได้นะงวดหน้าเดี๋ยวจะ ปิ้งขนมปังให้ กรอบนิดนึงแล้วก็ ทานกับทุเรียนเนาะทำเป็นแซนด์วิชทุเรียน อืม เลิศเลย บอกเลยว่าเลิศแมนกัน แซนด์วิชทุเรียน อืม อร่อยเลิศ ดู พูเล็กๆแน่นๆนะคะทุกคน เนื้อแน่น อร่อยมาก สุดๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ เดี๋ยวทานต่อนะคะ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ทานไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้า พูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า บ๊ายบาย